ครับกราบสวัสดียาม สายๆครับผม วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมครับ ครับนานแล้วผมไม่เฮ็ดคลิปผมก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ นครพนมครับ ฝนตกทั้งคืนครับ เลยมาถ่าย บรรยากาศลำน้ำโขงครับน้ำบานเลยครับ น้ำขึ้นครับผม ครับ บรรยากาศน้ำโขงเดือนสิงหาคมครับ ระดับน้ำสูง ครับผม ขึ้นไหลเลยครับน้ำ ฝนตก คักขนาดครับ พายุหมาอ้อนครับ ถ้าผมจำบ่ผิดเด้อครับเด้อเขา ฝนหนักครับนี่ก็ยังอึมครึมอยู่ครับนี่ครับบรรยากาศ ครับน้ำบานแล้วครับ น้ำโขงครับระดับน้ำโขง วันที่ยี่สิบสี่สิงหาครับ ครับ ฝั่งตรงข้ามคือสปป.ลาว เมืองท่าแขกครับผมแขวงคำม่วนนะครับเด้อ ครับซูมไปเบิ่งครับนะครับ สิ่งของลอยตามน้ำโขงเยอะแยะครับ น้ำโขงแดงเลยครับ เป็นบรรยากาศ ที่ ฤดูกาลเดือนเก้าเดือนสิบครับครับนอกน้ำการ คันท่วมก็ท่วมช่วงนี้แหละครับผมเดือนเก้าเดือนสิบครับ เพราะว่าฤดูกาลของน้ำมาแล้วครับผม ผมถ่าย ตรงคุ้มวัดโพสีนะครับเด้อ คุ้มวัดโพสีครับ ก็คือประมาณนี้ครับ ครับไปตรงนั่นก็คือลานพญาศรีสัตตนาคราชครับผมตรงที่มองเห็นครับผม พูดละ เป็นลานพญาศรี สัตตนาคราชครับผม ครับช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าหลายครับบ่เคยขาด เต็มตลอดครับช่วงนี้ครับ ครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อนานๆครับทำคลิปเท่านึงครับ เห็นน้ำโขงขึ้นก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับผม ระดับน้ำโขงครับที่นครพนมด้วยครับนี่ นครพนมครับ ครับบรรยากาศท้องฟ้าก็ยังอึมครึมอยู่ครับ เพิ่งหยุดไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงแหละครับฝน หนักเอาการอยู่ครับ จังใดก็โคตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับเด้อ คนนครพนมครับ ง่ายๆครับ เบิ่งภูเขาครับ รู้สึกว่า บรรยากาศตอนสายๆก็อากาศดีมากๆครับ ช่วงฤดูฝน ครับนี่ครับเห็นสันเขา ฝั่งสปป.ลาวครับ แต่ฝั่งของบ้านเฮาก็อึมครึมมาแล้วบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศขณะตอนนี้ครับ สิบนาฬิกาตรงครับผม ครับ น้ำหลากน้ำเยอะน้ำบานครับ สิ่งปฏิกูลต่างๆก็ลอยมาตามน้ำครับเมื่อว่า อย่างต่างๆนะครับนี่ครับอันนี้ให้ชมนะครับ นี่ครับ คือมันต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้าน้ำขึ้นครับ ก็ตามธรรมชาติแล้วครับ ครับ อย่างใดก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อ นานๆทำคลิปที่ครับผม เพราะว่า เพิ่งหัดเล่นหัดทำครับ ผู้ติดตามหรือว่าขอบคุณท่านที่ติดตามแล้วครับ ท่านที่ยังไม่ติดตามก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งครับผม อันนี้ก็คนนครพนมนะครับเด้อ โดยกำเนิดครับคนนครพนมครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ครับกราบสวัสดีครับผม